Reading for you โดยแมวเหมียว วันนี้เสนอ ปกิระนกคาถา เทวตาอุยโยชนะคาถา บทสวดอัญเชิญเทวดากลับ จากหนังสือทำวัดเช้าเย็น และบทสวดมนต์พิเศษบางบท วัดโมกขวนาราม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ฉบับปีพุทธศักราช 2560 ทุกขปัตตาจนิทุกขา พยปัตตาจนิพยา โสกปัตตาจนิโสกา โหนตุสเพปิปานิโน ขอสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ถึงแล้วซึ่งทุกข์ จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ และที่ถึงแล้วซึ่งภัย จงเป็นผู้ไม่มีภัย และที่ถึงแล้วซึ่งโศก จงเป็นผู้ไม่มีโศก เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ และขอเหล่าเทพเจ้าทั้งปวง จงอนุโมทนาซึ่งบุญสมบัติ อันเราทั้งหลายก่อสร้างแล้ว ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้ สัพพะสัมปัตติสิทธิยา เพื่ออันสำเร็จสมบัติทั้งปวง ทานังทะทันตุ สัทธายะ มนุษย์ทั้งหลายจงให้ทานด้วยศรัทธา สีลังรักขันตุสัพพทา จงรักษาศีลในการทั้งปวง ภาวนาพิรตาโหนตุ จงเป็นผู้ยินดีแล้วในภาวนา คัจฉันตุเทวตาคตา เทวดาทั้งหลายที่มาแล้ว เชิญกลับไปเถิด สัพเพพุทธาพลปัตตา พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ล้วนทรงพละกำลังทั้งหมด ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิ สัพพโส กำลังใดแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย และแห่งพระอรหันต์ทั้งหลายมีอยู่ ข้าพเจ้าขอผูกความรักษา ด้วยเดชแห่งกำลังนั้น โดยประการทั้งปวง ขอขอบคุณเนื้อหาเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ www.bloggang.com พรหมยานีนะคะ เทวะตาอุยโยชะนะคาถา คือคาถาส่งเทวดา ซึ่งคาถานี้กล่าวถึงการแผ่เมตตาแก่สรรพสัตว์ แล้วอัญเชิญเทวดาให้อนุโมทนาบุญ และกลับไปสู่นิเวศของตน รวมทั้งผูกมนต์คุ้มครองด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอรหันต์ ท่านอาจารย์ธรรมานันทามหาเถระสันนิษฐานว่า คาถานี้คงรจนาโดยพระเถระชาวสิงหลในสมัยก่อน ถือว่าเป็นบทสวดส่งเทวดาที่ได้อัญเชิญมาร่วมในงานมงคล ร่วมฟังสวด ร่วมรับสิ่งที่เป็นมงคลให้กลับวิมานไปด้วย ที่ต้องสวดส่งนั้น เพราะแรกสวดมนต์ได้กล่าวอัญเชิญชุมนุมเทวดาไว้ ครั้นเสร็จพิธีแล้ว จึงเชิญกลับตามธรรมเนียมด้วยคาถาบทนี้ ดังนั้นคาถาบทนี้จึงเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย และในตอนท้ายเป็นการสวดเพื่อให้อานุภาพของพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทั้งหมด ได้ปกป้องคุ้มครองรักษาให้แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บทสวดเทวะตาอุยโยชะนะคาถานี้ มีคำสวดขึ้นต้นว่า ทุกขปัตตาจนิทุกขา พยปัตตาจนิพยา ละถึง รักขังพันธามิสัพพโส คาถานี้ยังไม่ได้พบที่มาจากพระสูตร มีผู้สันนิษฐานว่าเป็นคาถาแผ่กรุณาพรหมวิหาร และให้ส่วนกุศล พร้อมกับตักเตือนมนุษย์ทั้งหลายให้ประกอบการกุศล ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ การให้ปัญญาเป็นทาน มีคุณค่ากว่าการให้ทั้งปวง พบกันอีกครั้งในคลิปต่อไป ขอพระคุณและสวัสดีค่ะ